อะไรนะ
บ้านป่าผาง
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
หมู่ 7 อำเภอโพนาแก้ว
มาถึงที่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้จอดไม่ได้ด้วย
อาจจะเก็บตากระป๋องปุ้มปุ้ย
กระป๋อง
บ้านป่าผาง
มาถึงแล้วนะคะ จุดหมาย
โอ้
มันมีผัดแปะแปะยิ้มด้วยนะไอ้มิว
มี
มีพระสังกั
แม่กวน
ดูเลยมิว
มา
มิว
ปิดประตูเลยเหรอ
มาถึงแล้วนะคะ
ไปช่วยบ้างไหม
โอ้มากันหมดเลย
โอ้เขาก็
ขับไหว้ขอพร
มันเป็นสามแยกเนาะ แล้วตัดสร้างพระหันหน้าเข้าไปสามแยกเลย
เนี่ยฝนจะตกแล้วเนี่ย มาเล่นกัน
ทาง
มันป่ามันไม่ยาลาบอย่าเข้าไปมันจะเป็นหนาม โอ้ตรงไหนก็หนามหมดเลย
น้ำหมดเลยเนี่ย
เราลงได้ไหมเนี่ย
แม่กวนอิมบอกว่าถ้าจะเข้ามาก็ต้องเจอน้ำ ได้อยู่
ใจเย็นๆใจเย็นฮะ
ไปลงไป
ไม่ใช่เหรอ
มาไหว้ขอพรนะคะ พระใหญ่
เอาเนาะ เขาเอามาสร้างไว้ทางสามแพร่งพอดีเนาะ
เอาท้าย เก็บบรรยากาศไป ก็ลุงอนุวัฒน์นะคะ มาเยี่ยมยายนะคะ แล้วก็ ป้าไทยบ้านกับพี่เสือก็มาด้วยนะคะ แล้วก็ มาไหว้ขอพร พระนะคะ ที่ นี่นะคะ ป้าย นี่ บ้านป่าผาง อำเภอโพนนาแก้วนะคะ นี่นะคะ ปู่ก็ผ่านไปผ่านมา ปู่ก็ไม่ใช่จะรู้นะเนี่ย
ไม่ใช่บนฐานข้างบน
กี่อัน
สามดอกครับ
อันนี้เป็นแท่น นี่ รอย
รอยพระบาท
โอ้รอยพระพุทธบาท
พระพุทธบาท เออ เอานั่งอยู่ก่อนไม่เห็นเหรอ
โอ้ ไม่ได้ดูเลยนึกว่าเขาอันนี้ให้นั่งอย่างนี้
<laughs> รอยพระพุทธบาท
ให้นั่งไหว้พระ
กราบไหว้ขอพร
ไหว้พระขอพร พระสังฆจายมหาเศรษฐีใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ใครมาไหว้แล้วจะรวย นะครับ ขอบคุณคุณวิรัตนะครับที่มาสร้างไว้นะครับชื่อคุณวิรัตบุตรดีศรี
อืม
ครับอยู่ปทุมธานีครับ
ค่ะ
เดินรอบแล้ว
นะถูกหวยด้วยกัน ไหว้แล้วก็ถูกหวย
เน้นเรื่องนี้
เน้นอย่างนี้แหละเน้นความร่ำรวย นะไม่เจ็บไม่ป่วย ร่ำรวยเดี๋ยวไหว้ พระสังฆจายด้วย เคยเป็นมาหมดทุกอย่างแล้วชีวิตอ่ะ นะเป็นคนจนก็เคยเป็นมาแล้ว นะยังไม่เคยเป็นแต่คนรวยอย่างเดียว
ต่อไปนี้อยากเป็นคนรวย
เป็นทุกอย่างมาแล้ว
เป็นทุกอย่างมาแล้วยังไม่เคยเป็นแต่คนรวย
เป็นทุกอย่างมาแล้ว คนเลี้ยงควายก็เป็นแล้ว
ไม่เคยเป็นคนรวย ก็เลยขอพรเรื่องเดียวเพราะอย่างอื่นไม่ต้องทำแล้ว
จริงๆเขียนใบลาออกมานานแล้วนะ แต่ว่าเขาพยายามล้างไว้ไม่เซ็นอนุมัติสักทีนะขอความร่ำรวย
ไปขอมาหลายที่แล้ว
ไม่ใช่
ยังไม่ได้ทำการอนุมัติ
ลาออกก็ลาออกแล้วนะ เขาก็ไม่ยอมนะครับ
พี่คลองมันลึกคลองมันลึกข้าม
พระสังกัจจายมหาเศรษฐี
อันนี้เอามาจากไหน
ไม่พ้น
นะครับ
ทุกเนี้ย
มาจากแม่มาจากบ้าน
เอามาจากบ้านเหรอ
ใช่ นะคะทุกคนกราบไหว้ขอพร องค์พ่อปู่ พ่อปู่อาจารย์
แกน้องบอก
พระ
นี่แหละรวยก็เขาป่องเนี่ย
ใหญ่
ไอ อันนี้เขาเรียกหินอะไรนะ
ไม่รู้ไม่ได้ถามเขา
เป็นไม่เขาเรียกรอยอะไรนะ
พระพุทธบาทนั่นนี่รอย
รอยพระพุทธบาท
นี่รอยนี่เป็นนิ้วอยู่นี่พระพุทธบาทนี่ไง
พระพุทธบาท
เออใช่ใช่หินรอยพระพุทธบาทนึกออกแล้ว
นี่คือรอยโยนเหรียญด้วย มีไหมมีเหรียญไหม คนรวยไม่พกเหรียญ
โทรศัพท์โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์อยู่ไหน
ตากล้อง <laughs> ตากล้อง
ลืมแป๊บเดียวก็ลืมตาพ่อ
แล้วกล้องดึงกล้องไว้เหรอ
ไม่อึดไม่อยาก ไหนมีเหรียญเปล่า นี่ไงเหรียญสลึงสลึงเลยหนูจะโยนเข้านี่ได้ไหม เข้าพุง
ใครจะ โอ้ยใครจะโยนแม่นขนาดนั้นปุ๊
เข้าพุงได้ไหมอ่ะ เอาดูหนูจะโยนเข้าได้บ่ จริงเหรอ
รู้ที่ว่าจะโยน
ใช่ไหม
เข้าไหม โอ้เหยินเข้าด้วย ไหนลองขอสักขอยืม ไหน
ขอโยน
สลึง เข้าไหมเข้าไหม
นี่เลย โยนใกล้ๆเลยเหรอ
เข้าพุงเลย
เข้าท้องวะ
เอาไหมเอาไหม
อีกบาทหนึ่ง
เข้าท้องเข้าพุงไปเลย
เอ้า
ไม่ได้อะ ได้อยู่นะเอาอีกทีนึงนะอีกทีนึง
นั่น
ไม่ได้เกือบแล้ว
ลองหน่อย
อ่ะใครลองมั้ง
หมิวมาลอง
มีใครอยากลองไหม
ทำเร็วลอง
มันไม่เข้าหรอก
ลองดิให้มันตรง คนคิดก็เข้าใจคิดนะ
อุ้ย ใจเย็นๆใจนิ่งๆ
ไปไหน
มันเข้าไป นี่มันเข้า
เก็บ
ไม่เข้า
มาแล้วมาแล้วมาเร็วคนนี้กำลังจะ
แม่เข้า
หยอดเลยมิวไม่ต้องโยนแล้วหยอดเลย
มาอีกแล้ว
มันมีเหรียญไหม
ใกล้ๆกว่านั้นอีกพี่ลองใกล้ๆกว่านั้นอีกพี่
เพิ่มความแม่น มีใครเอาเลย
เออเออ
เอาดีๆนั่นอีก
เออ
เข้าแล้ว
บาทหนึ่งเข้าแล้ว
ได้แล้วจะได้ฮะ
ให้ลุงเสือเอาถือให้ลุงเสือหน่อย
ได้แค่ 10 สตางค์ ไม่เต็มบาท
ถือให้ลุงเสือหน่อย นี่ลุงเสือจะโยนว้าย
แบบนั้นเลยเหรอ
<laughs> เร็วเกิน
ไปที่ไหนก็เข้าแบบนี้
เร็วเกินเอาไปใน
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ทุกอย่างเกิด
บ้าน
ถ้าใคร
ขึ้นเร็วมาก
โยนเข้าจะได้เป็นมหาเศรษฐีนะ
โอ้เอาใกล้ๆหน่อย
โอ้ยอันนี้ก็ไกลเกินเอื้อม
นี่ก็ไกลเกิน
ไกลเกิน
ดูพี่เสือจึ๊บเลยเมื่อกี้
เออ
ว้าย ขนาดจะยัดยังไม่ได้
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
โอ้ยสาธุ
ข้างหลังเขาบอกเขาปลูกไอ้นั่นไว้
ไหน ไปดู
ไปดูเหรอต้นอะไรนะ
ไปดูทำไมมันไม่เห็น
ฮะ อะไรเหรอ ตรงนี้เหรอ
เขาปลูกไว้เนี่ยที่เนี่ยนะ25 ไร่ ปลูกไอ้นี่
ข้างในเป็นเสา
ปลูกอะไรนะ ปลูกต้นอะไร
นี่เป็นอะไรเสาหลักขึ้นมา
น่ากลัว
ปลูก
ปลูกต้นยาง
ไม่ใช่
เหรอใช่เหรอ
กระท่อม
อ้ากระท่อมยางนะ
หลังไหนอ่ะ
กระท่อมยางอะเนาะ กระท่อมยางนะก็กระท่อมใช่ไหม ต้นยาง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ต้นยาง
อุ้ยเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ไหน
นู่น
อันเล็ก
มันเล็กอยู่ ปลูกไว้ใช่ไหม นั่นไงนั่นไง
นะ อ๋อนั่น
นู่นไงนู่นไง
ที่เป็นเชือกแดงเหรอ
ต้นยาง
เนี่ยเล็กๆเนี่ยเป็นเตี้ยอยู่
ต้นเล็ก
เรามาซูมเห็น
นั่นแหละ
เดี๋ยวหญ้ามันก็ยุบ
เพราะว่ามัน ไม่เป็นไรไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหญ้ายุบลงไปมันก็ขึ้น
มันสู้แดดสู้ฝน
โอ้ที่ติดถนนด้วย
เรียบ
เรียบร้อย
ติดถนนยาวเลยนะ
ทุกคน
ปลูกตั้ง25 ไร่นี่เหรอ
ยาวไปนู่นล่ะ
กี่ไร่ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยแต่2,500 ต้นเขาบอก
ทำไมเรามีโชค
นะคะ
ตลอด
เราก็มากราบไหว้
ตรงนี้คือ
พระใหญ่นะคะ
อำเภอโพนนาแก้ว
เขาเรียกว่า
ห่างจากบ้านปุ๊อีกประมาณกี่กิโล
คนคนนี้ปิดทองหลังพระ
ที่เราเดินทางมานะกี่กิโลจำได้ไหม
เอา
ไม่ได้
จองหลังพระ
แต่ไม่ถึง 10เนาะ
ไม่น่าถึง
ไม่ถึง10
ไม่ถึง 10
เมื่อกี้เรามากิโล
ไม่ถึง 10
ไม่ถึง 10
ทางมันเราไม่คุ้นกับทางเฉยๆ มันเลยเหมือนไกล
แป๊บเดียว
แต่ป้านอนตื่นนี่ถึง
แล้วห่างจากเซเว่นเยอะไหมตรงนี้
นี่ไงออกไปนี่
ไปกล้องอยู่ไหนอ่ะ
ก็ไปอำเภอไง
ทิ้งกล้องอีกแล้ว ตากล้องทิ้งกล้องอีก
เออ
โอเคค่ะ ก็เดินทางต่อ
ไป
ไหว้พระขอพรแล้ว
ต่อไปไหนครับ ไปไหนต่อครับ
ไปที่ว่าการอำเภอ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ